มาในส่วนของขั้นตอนการประกอบลวดเชื่อมนะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องที่มีฟีดข้างในตัวเครื่องเชื่อมเลยนะครับ โดยเราสามารถเปิดที่ฝาเครื่องตรงนี้นะครับ ต่อไปเราหมุนที่ล็อกแกนฟีดออกนะครับ ตรงนี้ นำลวดเชื่อมขนาด ห้า กิโลใส่เข้าไปที่แกนฟีดนะครับ โดย ให้นำลวดเชื่อมที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ด้านล่างเพื่อที่เราจะประกอบเข้าไปกับตัวไกด์นำตรงนี้นะครับ โดยการใส่เข้าไปแกนฟีดเลยครับ พอใส่ลวดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการหมุนที่ล็อกแกนฟีดเข้าไปคืนเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ ให้นำคันโยกที่ล็อก roller ลงนะครับ เพื่อที่จะให้แหย่ลวดเข้าไปได้นะครับ ต่อไปเราจะเห็นว่าลวดที่เราเอามาจากขดมันจะมีความงอนะครับ เราต้อง ตัดเพื่อให้มันตรงนะครับ ต่อไปให้เราลวด แหย่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตามร่องของมัน เห็นไหมครับ มันจะโผล่ออกมาตรงด้านตรงนู้นครับ ให้เราใช้นิ้ว ข้างหนึ่งนะครับ กดให้ลงกับล็อก roller ไว้นะครับ เพื่อเข้าไปในตัวไกด์นำนะครับ แล้วเราก็แหย่ลวดเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ เมื่อเข้าไปเสร็จแล้วให้เราเอาที่ล็อก roller ลงนะครับ แล้วยกคันโยกขึ้น เท่านี้เราก็ประกอบลวดเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งเกจ ซี โอ ทู นะครับ ให้นำเกจ ซี โอ ทู ขันเข้าไปในวาล์วของถัง ซี โอ ทู นะครับ เสร็จแล้วให้ใช้ประแจเลื่อนนะครับ หมุนตรงนี้ให้แน่นนะครับ ดูระดับให้ตรงกับระดับสายตานะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับแรงดันนะครับ หน่วยจะเป็นลิตรต่อนาที ให้ใช้ สิบ คูณกับ diameter ของลวดนะครับ จะเป็นการตั้งระดับแรงดันนะครับ ต่อไปนะครับ มาในส่วนของการประกอบสายแก๊สเข้าเครื่องนะครับ โดยการนำสายแก๊สเข้าไปเสียบตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปให้แน่น เสร็จแล้วนำออบิทหรือสายรัดท่อนะครับ รัดท่อไว้ที่ตรงข้อต่อนะครับ หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้แก๊สรั่วออกมานะครับ เท่านี้เราก็สามารถเปิดแก๊สที่ถังได้แล้วนะครับ เมื่อเราประกอบลวดเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบปืนเชื่อมนะครับ โดยการหมุน nozzle ตรงนี้ออกมานะครับ ต่อไปตรงนี้คือ contact tip นะครับ หมุน contact tip ออกมา เสร็จแล้วมันจะมีปุ่มอยู่ข้างในนี้นะครับ เรียกว่าปุ่ม inching ช่วยในการฟีดของลวดนะครับ เพื่อไม่ให้เปลืองแก๊ส รอให้ลวดออกมาถึงปลายกระบอกปืนนะครับ อ่า เมื่อมีลวดโผล่มาแล้วใช่ไหมครับ ให้นำ contact tip ที่เบอร์เดียวกับลวดเชื่อมนะครับนำมาใส่ลงไป หมุนเข้าไปให้แน่น ต่อไปเป็น nozzle นะครับ หมุนเข้าไปให้แน่น เท่านี้เราก็สามารถทำการเชื่อมได้แล้วนะครับ
LONGWELL คุณภาพทนทานบริการสุดยอด พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง